เรากลัวอะไรรู้ไหม เราใส่ขาสั้นซ้อมใช่ปะแล้วแบบพอไปซ้อมแล้วแบบ ถีบลงไปหรือท่าอะไรลงเข่าอะ
อ๋อเธออะเธอน่ากลัวใช่
ปรึง พอถ้าหนาวเข้าอะ
กางเกงมันหลวมมากเลย
หลวมทุกตัว
แล้วรู้สึกว่าจะหลุดตูด
อุ้ย
ทำไมอ่ะ
ของมันหลวมยิ่งกว่าหลวมเลยอะ
แต่ถ้าทุกคนประสบ
ต้องใส่กางเกงขายาวได้ไหมพี่ จะได้ไม่เป็นการทำร้าย
ก็ไม่ได้น่าเกลียดซะหน่อย
เอายางมัดได้ไหมอ่ะ
แต่มันก็มัด
เอายางมัดเหรอ
ไม่อยู่ เดี๋ยวนะ หลับหายไปไหนวะ
โอ๊ย เอาเลยจ้ะเอาเลย ผมสั้นที่น่าสงสาร
น้องขอใดเป่าตรงนี้ให้น้องหน่อย
อ๋อ
เอาไปยังอ่ะ
นึกว่าจะตัดผมสั้นก็แล้วแต่เลย
เอา ตรงไหนล่ะ อ๋อข้างล่าง
มุกขอน้ำยาคอนแทคหน่อย นี่ครับ
กินให้ตูดมากเลย
เติร์ดเลยเหรอ
เอาทั้งหมดกี่คู่เลย
หมดแล้วเนี่ย
พอได้ไง
หาของกินมากินตอนบ่าย
เดี๋ยวบอกไปแบบ ว่ายน้ำไหม
โอ้ยไปดูสระสิครับคุณ
ทำไมอะ
แมลงกี่ตัวนะเมื่อกี้ที่ผมบอกอะ
น่าจะ 248,560 ตัว
เออไปดูดิ
เอ้ย66 ตัว
คิวอยากรู้ว่าล่ะว่ามันเป็นยังไง
เยอะขนาดเลย
มันข้ามสายพันธุ์ได้เลยอะพอลงมาที
ก็ถอดแค่นิดเดียวดิ เดี๋ยวมันถอดหมดเอง ถอดแค่นิดเดียวพอแค่เปิดตรงซีทไว้อะ
ใส่กางเกงซับ
อะไรเข็มขัดก็เปิดแค่ตรงนี้แล้วก็ถอดดิ
มันใส่กางเกง อ๋อรู้แต่หมายถึงว่ามัน <laughs> นึกว่าหมายถึงว่าให้ถอดเข็มขัดงงไปแล้วเนี่ย
นี่อยู่กับพี่มากๆติดพี่มาเนี่ย
ไอ้จันใช่ปะ
เออ
พี่ก็ว่างั้นแหละ ไม่ต้องใส่เลยจันโอ้ ชิว
ขามันบาน
อะไรคือการเดินออกมาหากล้องนะลูก
ยิ่งชอบเลย กูยิ่งชอบเลยชอบโชว์
นี่ โอเค
เออ
โชคดีไม่โง่ถอดเข็มขัดงเกือบแล้ว
อันนี้มีใครใช้อันนี้ต่อเนื่องไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็ใช้นะ
อะไรเขียวเหรอ
ไอเนี่ย โลชั่น
ใช้บางวัน
ใช้เรื่อยๆไอ้จันอะใช้
โอเคไหมอ่ะ
โอ้โหใช้จนตอนเนี้ย
บ่
<laughs> เหลืออยู่นิดเดียวแต่ตอนนี้เลิกใช้ละ
ทำไม
เอาไปให้แม่ใช้ไม่ใช่
ทำไมแกใช้แล้วเป็นไง
ฮะ
ไปทำเพราะว่า
ถ้าถามเฉยๆเขาไม่ค่อยได้
ไม่บอก เป็นทฤษฎีที่มีคำอธิบายได้เขาบอก ความคิดของมนุษย์เนี่ย เป็นใหญ่ครับผมคือ อะไรวะ เคยท่องมา อ๋อมันมีจิตสื่อถึงกัน กระแสจิตเนี่ยยิ่งกว่าไวไฟอีก